สหรัฐบอกว่าจีนน่ะมีโครงสร้างอุตสาหกรรมต่อเรือพาณิชย์ใหญ่เกินไปครองโลกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเขาสามารถสร้างเรือรบจำนวนมากได้ในพริบตา Type ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์นิวเคลียร์ที่บรรทุกเครื่องบินถึง เก้าสิบลำเทียบได้กับ Gerald Ford หัวใจที่สุดคือเรือดำน้ำครับสหรัฐเหนือกว่าทุกคนในโลกนี้คือเรือดำน้ำครับโดยเฉพาะเรือดำน้ำโจมตีเร็ว ห้าสิบสาม ลำในการที่จะทำลายกองเรือทั้งหมดของจีนได้เลยครับ
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า เจ็ดสิบ ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
สวัสดีครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องสงครามอีกแล้วนะครับท่าน เป็นสงครามที่เรียกว่าจีนรัสเซียบวกกันแล้วก็สู้กับสหรัฐ สิ่งที่สหรัฐมองเหมือนกับจีนรัสเซียคือต่างฝ่ายต่างมองฝั่งตรงข้ามเป็นคู่สงครามภัยคุกคามนะครับ สหรัฐกับจีนมีปัญหากันตอนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับแร่หายากนะฮะสงครามการค้านะครับ รัสเซียมีปัญหากับยูเครน ซึ่งเป็นสงครามตัวแทนของนาโต้นะฮะ โดยเฉพาะการที่มีการซ้อมรบด้วยนิวเคลียร์นะฮะ ซึ่งเป็นเป็นแผนงานที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้เผยแพร่การซ้อมยิงขีปนาวุธของกำลังนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ พิสัยไกลนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ การโจมตียูเครนที่กรุงเคียฟนะฮะ แล้วก็คาร์ทิฟนะฮะ การพบปะกันระหว่างสีจิ้นผิงกับทรัมป์นี่ที่ผ่านมา ก็เห็นสภาพความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า คุยกันได้ครับ เจรจากันได้ครับ ทุกอย่างเนี่ยการเจรจาเป็นสิ่งที่ดีครับ confrontation ไม่ดี แต่ว่า communication ดีกว่า สีจิ้นผิงได้พูดแบบนั้นนะครับ คราวนี้เรามามองสิ่งที่เรียกว่าสหรัฐมองจีน หรือจีนมองสหรัฐเนี่ย มันมีสามประการนะครับที่เราจะคุยกันว่ามันเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งกันแน่ ทางสหรัฐมองเป็นจุดอ่อน ทางจีนมองเป็นจุดแข็ง อันแรกก็คือแสนยานุภาพของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ถือเป็นจุดแข็งของจีนหรือเปล่า สหรัฐบอกว่าไม่ใช่ มันคือจุดอ่อน กองทัพจีนใหญ่เกินไป งบประมาณใช้มากเกินไป ปีหนึ่งได้ตั้ง สิบ ล้านล้านบาทนะ เศรษฐกิจก็แย่นะฮะ ไม่มีปัญญาจะใช้งบประมาณมากขนาดนั้นหรอก คุณภาพของสินค้าที่เรียกว่าอาวุธใหม่ๆเนี่ย ก็ยังมีปัญหา ขาดประสบการณ์ในการสนามรบจริง เทียบกับสหรัฐแล้วสหรัฐเก่งกว่านะฮะ ปัญหาภายในเรื่องคอร์รัปชัน ยกตัวอย่างเช่นการปลดเจ้านายพลเนี่ย มีความมั่นคงภายในน้อย แสดงถึงความเปราะบางของระบบการจัดการภายในของกองทัพจีน อันนี้คือจุดอ่อนที่สหรัฐบอก ข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สอง สหรัฐบอกว่าจีนน่ะมีโครงสร้างอุตสาหกรรมต่อเรือพาณิชย์ใหญ่เกินไปนะฮะครองโลกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นจุดอ่อนและจุดแข็ง ผมฟังแล้วยังงงๆอยู่ สหรัฐบอกเป็นจุดอ่อน จีนบอกเป็นจุดแข็ง เพราะอะไร เพราะจีนบอกว่าเขามีกำลังการต่อเรือถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ก็หมายความว่าเขาสามารถสร้างเรือรบจำนวนมากได้ในพริบตา อันนี้คือสิ่งที่สหรัฐกลัวเหมือนกันนะครับ ว่ามีการสร้างกองทัพเรือใหญ่โตมโหฬารมีเรือถึงเจ็ดร้อยลำเนี่ย มันใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ อีกประการที่สามครับ ก็คือเรื่องแร่หายาก เป็น supply chain ที่สหรัฐไม่มีนะฮะ จีนมีครอบคลุมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ย เป็นจุดอ่อนและจุดแข็ง สหรัฐบอกเป็นจุดอ่อน แต่ว่าเราก็ยังฟังว่าอำนาจควบคุมของจีนที่มีสัดส่วนการผลิตแร่หายากมากเนี่ย อนาคตมันก็จะต้องลดลง อันนี้สหรัฐพูดนะครับ อนาคตสหรัฐจะไม่พึ่งจีนอีกแล้ว อันนี้คือ สาม จุดอ่อนและจุดแข็งนะครับ ผมอยากจะมองว่าสิ่งที่พูดไปพูดมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมองเรื่องอาวุธลับของสหรัฐกับจีนเนี่ยมีอะไรที่จะต่อสู้กันบ้าง ของสหรัฐนี่มี เอฟ ยี่สิบสอง บี สอง Spirit เรือบรรทุกเครื่องบิน สิบเอ็ด ลำ ชั้นนิมิสนะฮะ สักสิบลำ มีชั้นฟอร์ดอยู่ลำเดียวนะฮะ เรือประจันบาน แปดสิบ ลำ ซึ่งมีชั้นที่เรียกว่าชั้นยอดของเขาก็คืออาราเบิร์กนะฮะ รถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง รถถังหลัก รถถังที่เป็นรถถังรองก็คือ เอ็ม สอง Bradley นะฮะ ตามรูปนะครับ จะเห็นมีอาวุธหนัก อาวุธลับ อาวุธที่เป็นตัวหลักในการที่จะประจันหน้ากับจีนนะฮะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ว่าภัยคุกคามหรือว่าความวุ่นวายความหวาดระแวงเรื่องเกี่ยวกับแนวป้องกัน แนวป้องกันที่สหรัฐมีกับจีนก็คือวงที่หนึ่งและวงที่สอง วงที่หนึ่งก็คือญี่ปุ่น เกาหลีไต้หวัน ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์นะฮะ วงแหวนที่สองก็คือเกาะกวม คราวนี้สหรัฐมองแนวป้องกันเนี่ยเป็นการปิดล้อมจีนนะครับ จีนก็ท้าทายสหรัฐ พอหลังจากการปิดล้อมโดนปิดล้อมมาตั้ง แปดสิบ ปีเนี่ย จีนเริ่มเคลื่อนกำลังออกนอกทะเลหลวงหรือบูนาวี โดยการเคลื่อนทัพออกจากแนวเกาะรอบที่สองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำที่จีนซ้อมรบร่วมกันในพื้นที่ห่างไกลจากฝั่งขณะนั้น คือวงแหวนที่สองก็คือเกาะกวมนั่นเอง เป็นสิ่งที่จีนแสดงให้สหรัฐเห็นว่าข้าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทะลวงการปิดล้อมของเจ้า การส่งกองเรือคุ้มกันขนาดใหญ่มีเรือรบหลายสิบลำ มีเรือลาดตระเวน มีเรือซ่อมบำรุง มีเรือลาดตระเวนที่แปลว่าเป็นพิฆาตนะฮะ มันสามารถที่จะซ้อมรบได้ไกลขนาดนั้นได้อย่างไรนะฮะ ห่างฝั่งเป็น ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สิ่งที่จะอยากจะบอกว่าปฏิบัติการทางอากาศ เครื่องบินขับไล่ เจ สิบห้า ทำการโจมตีโดยทดลองนะครับ โดยการสามารถในการส่งกำลังทางอากาศนะฮะ การเผชิญหน้ากับกองทัพญี่ปุ่นนะฮะ การที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ว่าแปซิฟิกไม่ใช่ของอเมริกาคนเดียว ในอดีตเราอาจจะมองแปซิฟิกเป็นดินแดนของอเมริกา เป็นมหาสมุทรที่เป็นมหาสมุทรแบบทะเลสาบของอเมริกาเป็นเจ้าของคนเดียว ไม่ใช่ครับ สิ่งที่อยากจะบอกว่าจีนมีส่วนครึ่งหนึ่งแน่นอน แปซิฟิกเนี่ยไม่ใช่แค่อเมริกา เป็นเจ้าของมหาสมุทรนะครับ ฉะนั้น จีนจำเป็นจะต้องเพิ่มความสามารถในการเดินเรือแล้วก็ทำงาน ในสภาวะการที่เรียกว่าบูนาวีครับ การปรากฏตัวของเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำก็คือเหลียวหนิงกับซานตง เป็นเรือที่ไว้ฝึกซ้อมนะฮะ เป็นเรือพื้นฐานทั่วไป มีกำลังขับน้ำประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น ตัน เจ็ดหมื่นหกพัน ตันแล้วกันนะ เอาตัวเลขกลมๆ สิ่งที่จะบอกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ลำที่สาม ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยมันเหนือกว่าเยอะก็คือฟู่เจี้ยน ฟู่เจี้ยนเป็นระบบขับเคลื่อนนะฮะที่มีระบบขับเคลื่อนเหนือกว่าสองลำแรกนะครับ และมีระบบที่เรียกว่าทันสมัยกว่าโดยระบบดีดเครื่องบินแบบแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งแตกต่างกับระบบสกีจัมป์เทียบกับซานตงกับเหลียวหนิงแล้วเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะนะฮะระบบเขาเรียกว่าคัตโตบาหรือถ้าตัวเต็มๆก็คือ Catapult Assisted Take Off นะฮะซึ่งความยาว ในการเทคเนี่ยมันสั้นมากนะฮะเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินอื่นๆเทียบกับสกีจัมป์นะครับความสามารถที่เหนือกว่าของคัตโตบาเนี่ยทำให้ ฟูเจียนสามารถส่งเรือเครื่องบิน ขึ้นสู่อากาศด้วยน้ำหนักที่ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น เจ สิบห้า เนี่ยน้ำหนักมันเยอะ จำเป็นต้องใช้เครื่องยิงฮะเขาเรียกว่าเครื่องยิงแล้วกันเอาง่ายๆในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินในโลกเนี่ยสหรัฐมีมากสุดสิบเอ็ดลำแล้วก็มีที่จีนเนี่ยครับที่ที่สองนะครับที่มีตอนนี้มีสามลำแล้วแต่ถามว่ายังสู้สหรัฐได้ไหมก็ยังสู้ไม่ได้เพราะมีเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้คือแสนตันนะของ Gerald Ford Gerald R. Ford เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่สร้างออกมาในคลาสฟอร์ดเนี่ยเพื่อจะเอาไว้สู้กับจีนโดยเฉพาะนะครับส่วนจีนเองก็ยังพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินได้ถึงระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับโดยก๊อปปี้จากสหภาพโซเวียตมาตอนนี้ก็เริ่มจะมีรุ่นที่เรียกว่าทันสมัยคือศูนย์ศูนย์สามเนี่ยเราก็มาดูต่อไปนะครับว่าสามารถสู้ได้จริงหรือเปล่าแน่นอนครับหลายๆคนก็บอกว่าฟู่เจี้ยนศูนย์ศูนย์สามเนี่ยเปรียบเทียบแล้วมันทำไมเหมือนนิมิตจังเลยมันมีระวางขับน้ำประมาณ แปดหมื่น ตันนะครับแต่ถ้าเทียบกับนิมิตนี่เก้า เก้าหมื่น ตันเนี่ยจะเห็นว่า เล็กกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่คล้ายกันมากคือรูปร่างตามเห็นที่เห็นนะครับสามารถบรรทุก เครื่องบินได้หกสิบลำเทียบกับนิมิตนิมิตจะใหญ่กว่าเพราะขนาดมันใหญ่กว่านะครับฉะนั้นนิมิตจะบรรทุกเครื่องบินได้เจ็ดสิบห้าลำแต่รูปร่างตาเหมือนกันเลยครับเราจะเห็นภาพที่เห็นนะฮะว่านิมิตคือเครื่องบินรบ รุ่นเก่านะฮะแต่ว่าฟูเจียนก็ได้ก๊อปปี้คล้ายคลับคานิมิตมากนะฮะเอาบอกว่าก๊อปปี้กันแล้วกันเราไม่ต้องไปพูดให้อ้อมค้อมนะฮะหน้าตามันเหมือนกันครับแต่ว่าการใช้งานไม่เหมือนกันโดยเฉพาะนิมิตนี่ยังใช้เครื่องยิงแบบไอน้ำอยู่เลยครับเทียบกับฟูเจียนใช้ไฟฟ้าแล้วครับ คัตเตอร์เพาเป็นแบบไฟฟ้าครับอันนี้เราพูดถึงอดีตศูนย์ศูนย์สามเนี่ยยังยังไม่สามารถจะทำให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะฮะแต่ได้ทดสอบการบินได้ทดสอบกับการเดินเรือได้ทดสอบการส่งเครื่องบินอะไรหมดแล้ว perfect แล้วครับ พร้อมที่จะประจำการในต้นปีหน้านะฮะเขาก็เลยมาพูดถึง อาวุธลับที่เรียกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ หรือ ซี วี เอ็น สิบเก้า กับ ซี วี เอ็น ยี่สิบ ถามว่า ซี วี เอ็น สิบเก้า ยี่สิบ มันคืออะไร เราบอกแล้วครับ อันที่หนึ่งก็คือเหลียวหนิง อันที่สองก็คือซานตง อันที่สามก็คือฟู่เจี้ยน อันที่สี่คือกวางเจาครับ อาจจะเป็นเจ้อเจียงหรือเจียงสูหรือไต้หวัน ชื่อเขาตั้งไว้สี่ชื่อนะครับ ตอนนี้ ซี วี เอ็น สิบเก้า เป็นชื่อรหัสนะครับ ซี วี เอ็น ยี่สิบ คือชื่อรหัสเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนที่จะเป็นเรียกว่า Type ศูนย์ศูนย์สี่ ความหมายคืออะไรมันเป็นเรือคู่ครับที่สร้างมาเนี่ยต้องการให้เป็นต้นแบบที่เป็นเรือรบหลักที่ฟู่เจี้ยนเนี่ยเอาไว้ดูแลช่องแคบไต้หวันชายฝั่งซานตงเหลียวหนิงก็ใช่ แต่อีกสี่ลำต่อมาเนี่ยคือเรือรบหลักที่จะเอาไว้ออกทะเลหลวงจริงๆครับ เพราะความแตกต่างมันก็คือ Type ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์นิวเคลียร์นะฮะแล้วก็มีการใช้เรือรบที่บรรทุกเครื่องบินถึง เก้าสิบลำเทียบได้กับเจอรัลด์ฟอร์ดคือคลาสเจอรัลด์ฟอร์ดนั่นแหละเขาจะมีคลาสของเขาอยู่นะครับคลาสแรกคือคลาสเหลียวหนิงคลาสสองคือคลาสฟู่เจี้ยนคลาสสามคือ Type ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยจะเป็นคลาสเฉพาะที่เรียกว่า เก้าสิบ ลำต่อเรือลำหนึ่งเครื่องบินที่บรรทุกได้เหตุผลก็เพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการให้เรือนี้เป็นเรือรบที่เอาไว้สู้กับอเมริกาในสงครามแปซิฟิกเจอรัลด์ฟอร์ดนี่มีระวังขับเรือประมาณ หนึ่งแสน แต่ Type ศูนย์ศูนย์สี่นี่ หนึ่งแสนสองหมื่น ตันใหญ่กว่าอีกครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้จีนได้วางโครงสร้างของกองทัพเรือไว้ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันคือมาตรฐานที่เขาต้องใช้ก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินเจ็ดลำประกอบไปด้วยเหลียวหนิงซานตงฟู่เจี้ยนไต้หวันกวางตงเจ้อเจียงเจียงสูเจ้อเจียงคือมณฑลเจียงสูคือมณฑลคู่กันที่อยู่ปากแม่น้ำแยงซีเกียงกวางตงก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ปากแม่น้ำไข่มุกนะฮะจูเจียงนะฮะแล้วไต้หวันก็คือมณฑลที่ยี่สิบสองของจีนนะฮะวิธีการที่เขาจะบอกว่าเจ็ดลำเนี่ยคือมาตรฐานของเขาแล้วครับพอแล้วครับแล้วก็มีเครื่องบินเรือบรรทุกเครื่องบินอีกเก้าลำนะครับมันเป็นขนาดย่อมนะครับเขาเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกเขาเรียกว่าเรือเรือสะเทินน้ำสะเทินบกก็ได้ครับเรือบรรทุกเครื่องบินแบบสะเทินน้ำสะเทินบกเอาไว้ยกคนขึ้นบกเอาไว้ส่งกำลังบำรุงครับเป็นเรือรบขั้นรองนะฮะขั้นรองจากเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ซึ่งมีการแต่ละลำจะมีไทป์ก็คือไม่เหมือนกันก็คือศูนย์เจ็ดห้ากับศูนย์เจ็ดหกตามรูปนะครับจะบรรทุกได้ประมาณยี่สิบลำถึงสามสิบลำเท่านั้นนะฮะเป็นขนาดย่อมน้ำหนักประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตันนะก็จะเป็นขนาดย่อมเล็กลงมาแล้วก็ตามไปด้วยฟลีตเรือที่เรียกว่า Destroyer หรือเรือพิฆาตนะที่สร้างขึ้นมาใหม่สิบหกลำนะฮะมีกำลังขับถึง สองหมื่น ตันนะฮะมีระบบ วี แอล เอส ขีปนาวุธหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลูกอันนี้คือมาตรฐานใหม่ที่สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินที่เรียกว่า Type ศูนย์ศูนย์ห้า บี นะครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ใช่ครับเป็นเรือพิฆาตที่มาตรฐานของจีนสิบหกลำนี้เอาไว้เป็นเรือหลักแล้วก็จะมีเรือรองที่เป็น Type ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าห้า เหมือนกันนะครับ แต่เป็นรุ่นที่ย่อมลงมาหน่อยนะฮะ อาจจะเทียบได้ก็เป็นฟรีเกตก็ได้ หรือเป็น Destroyer ก็ได้นะครับ คือมันมีน้ำหนักที่คาบเกี่ยวกันตั้งแต่ เก้าพัน ตันจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตันเนี่ย จะเรียกว่า Destroyer ก็ได้ จะเรียกว่าฟรีเกตก็ได้ ประมาณ ห้าสิบ ลำ ตรงนี้เป็นเรือที่ขนาดย่อมลงมาเป็นตัวรองครับ ความหมายคือมี สิบหก ลำเป็นหลัก และมี ห้าสิบ ลำเป็นรอง แล้วก็มีฟรีเกตแท้ๆอีก สิบแปด ลำครับ ที่เป็นขนาดย่อมจริงๆนะฮะ อันนี้คือหลักการเขาว่ามันคาบเกี่ยวเรื่อง Destroyer แล้วก็กึ่งๆ Destroyer กับฟรีเกต แล้วก็ฟรีเกตแท้ๆอีก สิบแปด สิบแปด ลำ ที่เป็นเรียกว่า Type ศูนย์ห้า เอ็กซ์ ก็คือมันมีทั้ง ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าสอง มันมีหลายรุ่นนะฮะ เอาง่ายๆนะ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าคิดว่ามันเป็น Destroyer ก็มีทั้งหมด หกสิบหก ลำครับ ที่เป็น Destroyer แล้วมีที่คาบเกี่ยวกันที่เป็นฟรีเกตอยู่ประมาณ หกสิบแปด ลำครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตีโจทย์ให้เองนะครับว่ามันเป็น Destroyer หรือเป็นฟรีเกต แล้วที่แน่ๆอีกอันหนึ่งก็คือที่เราเคยเห็นที่เขมรเคยได้รับ การตรวจเยี่ยมมาก็คือโควิดที่เรียกว่า สามพัน ตันนะฮะ เขาเรียกว่า ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหก นี่มีเยอะเลยครับ มี เจ็ดสิบห้า ลำครับ แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งครับที่เรียกว่าเรือขีปนาวุธโจมตีเร็วอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ คือมันเยอะมากจนผมรู้สึกมันเต็มไปด้วยเรือ ผมว่าสหรัฐมันรบกับจีนนี่เหนื่อยแน่ๆนะ คือกำลังอัตราของจีนนี่มัน มันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลางทั้งมโหฬารเนี่ย มันมีเต็มไปหมดเลยครับ เจ็ดร้อย ลำเนี่ย ผมยังคิดว่ากองเรือสหรัฐจะเอากำลังที่ไหนมันรบกับกองเรือจีน ถ้า ถ้านะครับ ต้องบอกว่าถ้า ถ้าจีนสามารถทำได้ขนาดนั้นจริงๆเนี่ย ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ ยัง ยัง ยังรอการพัฒนาอยู่สักพักหนึ่ง สักสิบปีอ่ะ ผมว่านำหน้าสหรัฐเยอะเลยเนี่ย อันนี้พูดถึงแค่เรือบรรทุกเครื่องบิน คราวนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ต่างออกไปอีกอย่างนึงคือโดรนทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ที่มีเป็นอาวุธลับอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือโดรนไร้คนขับทางยุทธศาสตร์ เรียกว่า จี เจ เอ็กซ์ นะฮะ จี เจ เอ็กซ์ นี่เอาไว้บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ เจ แอล หนึ่ง นะครับ แอล แอล บี เอ็ม นะฮะ ซึ่งเป็นโดรนที่ออกแบบมาเพื่อทำการขนหัวรบนิวเคลียร์ ฉะนั้นไอ้โดรน จี เจ เอ็กซ์ เนี่ยมันขนได้ทั้งหัวรบนิวเคลียร์ ขนได้ทั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่น วาย เจ ยี่สิบเอ็ด มันคือมาเลยครับ ลูกมันใหญ่มาก มันเป็นเครื่องบินที่ไม่มีคนขับที่ออกแบบจากเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น เอช สอง และ เอช สิบหก เนี่ยนะครับ มาเป็นโดรน จีนน่าจะเลือกใช้ เอ ไอ มากกว่าในมนุษย์ในการขับเครื่องบินที่เป็นทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ เพราะว่าโดรนไม่มีคนขับครับ ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องเข้าห้องน้ำ ฉะนั้นมันบินระยะไกลเนี่ย มันไกลมากนะครับ หมื่นห้าพัน กิโลเนี่ย มันเลยต้องใช้โดรนที่ไม่มีคนขับ นี่คืออาวุธลับอย่างหนึ่งนะครับ คราวนี้ไอ้โดรนเนี่ยมันไม่ใช่โดรน ยุทธศาสตร์อย่างเดียว มันมีโดรนทั้งโดรนโจมตี โดรนมิกาเซ่เนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้คือสงครามโดรนเราจะพูดอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ว่าไอ้การที่มีโดรนเนี่ย มันจะต้องมีการป้องกันโดรนด้วยอย่างดีด้วย จีนก็มีอาวุธลับอย่างหนึ่งก็คืออาวุธที่ป้องกันโดรนครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการป้องกันโดรนทำยังไง แต่ผมอยากจะบอกว่าไอ้ระบบป้องกันเนี่ยโดรนแล้วก็ป้องกันขีปนาวุธอะ จีนก็มีระบบหลักการก็คือขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือ ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ไว้โจมตีเรือของสหรัฐโดยเฉพาะไม่ว่าเป็นเรือ Destroyer พิฆาตหรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย สามารถใช้ขีปนาวุธรุ่นที่ว่า วาย เจ สิบสอง ตามรูปเนี่ยนะครับ ที่สามารถจะมีระบบนำทางแบบไปเปยโตนะฮะ มีเรดาร์ Inertia Active Radar นะครับ แล้วก็มีระบบการรบกวนต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูง มีลูกเล่นลูกชนเยอะนะครับ ซึ่งการหาเป้าก็สามารถทำได้แม่นยำนะครับ นี่คือความภูมิใจของจีนในเรื่องของขีปนาวุธร่อนนะที่มีความทันสมัยที่เรียก วาย เจ สิบสอง ตามรูปเนี่ยคืออาวุธลับอย่างหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะไม่น้อยกว่ากันนะรัสเซียก็มีอาวุธลับ สาม อันที่เขาออกมาบอกเตือนสหรัฐว่าคุณอย่าทำเป็นเล่นไป เรามีบูเรเวสนิก เรามีโปไซดอน และเราก็มีแอวันการ์ด สามอย่างนี้เป็นอาวุธลับของรัสเซียที่สหรัฐจะต้องสะพรึงนะครับ ผมพูดถึงเรื่องครับบูเรเวสนิกคือขีปนาวุธของรัสเซียที่ไว้สำหรับโจมตีรุนแรงแล้วก็ใช้นิวเคลียร์ครับ ขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ที่เรียกว่าโครงการ เก้า เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ บูเรเวสนิก มันแปลว่านกพายุครับ อาวุธแห่งพายุ มันทำให้สหรัฐต้องสะพรึงในเรื่องของยุทธศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยฮะมันมีหลักการก็คือบินไกล หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ สามารถจะทำให้สหรัฐกลัวถึงภัยนิวเคลียร์ได้ เพราะมันสามารถบินโดยไม่จำกัดระยะทาง ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือมันใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อนครับ ฉะนั้นจะบินได้ไกลมากเลย บินอ้อมโลกสามรอบโลกยังได้เลยครับ การทดสอบขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันทำให้สหรัฐเนี่ยถึงกับผงะนะครับว่าการทดสอบครั้งนี้ได้สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ไม่นานนี้เองครับ ปูตินได้ออกมาประกาศว่าเขาสามารถทดสอบจรวดร่อนรุ่นใหม่ แล้วสามารถที่จะบินไกลได้ถึงข้ามทวีป หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลโดยไม่หยุด สิบหก ชั่วโมงนะครับ โจมตีเป้าหมายได้ชัดเจนนายพลวาเอเร่ กาเลซิมอฟนะฮะประธานเสนาธิการทหารรัสเซียได้กล่าวผู้สื่อข่าวว่าเราได้ทดสอบอาวุธบูเรวิสนิกครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ใช้เวลา สิบห้า ชั่วโมงเดินทาง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล คุณสมบัติที่แม่นยำของขีปนาวุธบูเรวิสนิกทำให้เราโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำและถูกต้องในทุกระยะทาง บินไกลหลบเรดาร์ได้ติดหัวรบนิวเคลียร์คือเงื่อนไขที่เราต้องทำให้ได้ เพื่อทำลายสมดุลของอำนาจการป้องกันขีปนาวุธโลก ปูตินก็เพียงแต่กระซิบเบาๆว่ารัสเซียมีอาวุธที่ไม่มีใครทำลายล้างได้ในโลกนี้ สหรัฐและพันธมิตรนาโต้คงต้อง ขนลุกซู่ด้วยความสะพรึงกลัว อันนี้เป็นคำพูดของปูตินนะครับ อันที่สองคือโพไซดอนก็คือพลังงานนิวเคลียร์ในการใช้ยานใต้น้ำครับ สามารถอยู่ใต้น้ำไม่จำกัดเวลา เพราะมันไม่ใช่นิวเคลียร์ แล้วไม่มีคนด้วย เป็นยานใต้น้ำไร้คนขับนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกว่ามันลึกล้ำมากเลยฮะ แล้วก็อาเวนการ์ด อาเวนการ์ดคือโดรนความเร็วสูงที่เรียกว่า hypersonic ที่เร็วที่สุดในโลก เร็วกว่าเสียง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าไม่มีใครรู้นะครับ แต่ตอนนี้อาเวนการ์ดคือที่หนึ่งของโลกในเรื่องของ supersonic น่าจะเกินกว่า สิบ เท่าขึ้นไปนะฮะ ในการที่มีความเร็วของขีปนาวุธที่เรียกว่า โดรน คือมันเป็นโดรนหรือมันขีปนาวุธผมก็ไม่แน่ใจ แต่จะเรียกว่ามันเป็นโดรนก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีคนขับ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นเครื่องบินน่ะ รูปร่างมันน่ะ เราก็เลยไม่รู้จะเรียกมันว่าโดรนหรือขีปนาวุธ แต่ว่ามัน hypersonic มากกว่าเสียง สิบ เท่าขึ้นไป สถานการณ์ ต่างๆเนี่ยเราก็เลยเห็นว่า เอ๊ะ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่เครื่องบินรบสหรัฐตกทะเลจีนใต้ถึงสองลำจากเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตส์เนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ในเหตุการณ์เนี่ยเวลาที่ สิบสี่จุดสี่ห้า เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย เฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่น เอ็ม เอช หกสิบห้า ตกในทะเลจีนใต้ นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองคือเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ห่างจากเหตุการณ์แรกไม่แค่ สิบห้า นาที เครื่องบินขับไล่สองที่นั่ง เอ เอฟ สิบห้า เอฟ Super Hornet ตกลงมาอีก ใน สิบห้า นาทีมันตกลงมาสองลำ คุณว่ามันมีเหตุผลอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องบินตก แต่นักบินรอดนะครับ ทั้งสอง สองลำนักบินรอด การวิเคราะห์กันอย่างล้นเหลือเลยว่า เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินมันตกกันใกล้ๆเวลากันได้ยังไง มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการของกองทัพเรือจีนหรือเปล่า ถูกยิงด้วย missile หรือเปล่า หรือโดนคลื่นตัดสัญญาณอะไรสักอย่างทำให้เครื่องบินไม่ทำงานหรือเปล่า มันเป็นอาวุธลับอย่างหนึ่งของจีนไหม ไม่มีคำตอบจากเพนทากอนว่ามันคืออะไร เครื่องบินสองลำห่างกัน สิบห้า นาทีตกในบริเวณใกล้เคียงกัน จากเรือบรรทุกเครื่องบินนิมิตอันเดียวกัน แล้วเหตุผลที่มันตกเพราะอะไร มันเป็นไปได้เหรอที่มันจะมีอุบัติเหตุพร้อมกันภายใน สิบห้า นาที มันจะถูกโจมตีด้วยไซเบอร์ไหมอะไรพวกนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะมีอาวุธลับของจีนอีกอย่างนึงคือเครื่องบินล่องหน เจ ยี่สิบ ฝ่ากลางช่องแคบซัตสึมะไปเลยครับ ช่องแคบซัตสึมะคือช่องแคบอยู่ระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีใครจับ ไม่มีคนรู้เรื่องครับว่ามันผ่านไปได้ยังไง ไม่มีการเตือนภัยใดทั้งสิ้นนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มีการตั้งคำถามในสภาของเกาหลีใต้ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา South China Morning Post ได้บอกว่าเครื่องบินลำนี้ห่างจาก ชายแดนเกาหลี น่านฟ้าเกาหลีแค่ ยี่สิบ กิโล ญี่ปุ่นเกาหลีทำไมไม่มีใครจับได้เลย ทำไมไม่รู้เลยว่ามี เครื่องบินบินผ่านในระยะใกล้ขนาดนั้น เรดาร์คุณมันเก่าเก็บหรือเปล่า เรดาร์ออกแบบมาจับตรวจเครื่องบินล่องหนได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าเรดาร์ส่วนใหญ่ของเกาหลีรุ่น เอฟ พี เอส สิบเอ็ด เค ถูกใช้งานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มีอายุใช้งาน สี่สิบ ปี ล้าสมัยโคตรๆ เรดาร์พวกนี้ต้องซ่อมบำรุงบ่อยๆ เสียก็บ่อยๆนะ ฉะนั้นกองทัพเกาหลีใต้ก็เลยยืนยันว่าเขาไม่ทราบจริงๆนะว่ามี เครื่องบินจีนบินผ่านน่านฟ้าของเกาหลี แล้วก็บอกว่า เจ ยี่สิบ ที่ของจีนครับ มันมีขนาดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเอง มันเล็กมาก มันเป็นเครื่องบินล่องหน เรดาร์ก็จับไม่ได้หรอก แต่ถ้าบอกว่า เจ ยี่สิบ เทียบกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นยังไง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เล็กกว่า สิบ เท่า ขนาดว่าของ เจ ยี่สิบ ว่าเล็กนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Raptor เล็กกว่าครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สิบ เท่าครับ นี่แหละครับ ทำให้เกาหลีใต้เดือดดาลเป็นอย่างยิ่ง เกาหลีใต้ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เราต้องโละทิ้งระบบเรดาร์เราแล้ว โลกมันไปถึงไหนแล้ว เรดาร์เรายังไปจับแค่เครื่องบินธรรมดา แล้วเครื่องบินล่องหนจับไม่ได้ แล้วมันโดนถล่มตายเหรอ อีกอาวุธลับหนึ่งที่ผมอยากจะปิดท้ายคลิปวันนี้ก็คือว่า เครื่องบินก็เป็นส่วนหนึ่ง เรือบรรทุกเครื่องบินก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วสิ่งที่อยากจะบอกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย มันก็ต้องประกอบด้วยเครื่องบินที่มีความล้ำสมัย รุ่นต่อไปที่จะเกิดขึ้นของสหรัฐก็คือ เอฟ สี่สิบเจ็ด ที่กำลังทดสอบเป็นรุ่นที่หก ของจีนก็มี เจ สามสิบหก กับ เจ ห้าสิบ ตัวนี้เป็นอาวุธของจีนที่จะต้องเห็นในภายหน้าว่ามันเป็นรุ่นที่หกที่มีสมรรถนะสูงกว่ารุ่นที่ห้าอีกเยอะนะครับ เราจะมาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับว่าอาวุธลับพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน สิบ ปีข้างหน้า แล้วมันจะทำให้สมดุลอำนาจระหว่างกองทัพอากาศจีนกับสหรัฐมันเปลี่ยนไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมขอสรุปในคลิปนี้ว่ามันจะตัดสินแพ้ชนะเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินที่เรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้ตัดสินที่เครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงสุดหรอกครับ มันตัดสินด้วยเรือดำน้ำหัวใจที่สุดสำคัญที่สุดคือเรือดำน้ำครับแต่ยังไม่สามารถอธิบายในคลิปนี้ได้เพราะมันยาวมากเราอยากจะบอกว่าอาวุธลับของอเมริกาน่ากลัวที่สุดครับคือเรือดำน้ำรุ่นโฮไอโอเวอร์จิเนียซีวูฟและลอสแอนเจลิสมีทั้งหมดเจ็ดสิบสามลำนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของโลกของจริงครับตอนที่ช่วงแรกที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งของการสงครามแต่จะแพ้ชนะกันอยู่ที่ใต้น้ำครับเรือดำน้ำซึ่งจีนตอนนี้มีเรือดำน้ำอยู่เจ็ดสิบเก้าลำก็เป็นความลับดำมืดอยู่ว่าสมรรถนะมันจะเหนือกว่าสหรัฐไปได้ยังไงแต่ถ้ามองในสายตาผมในประสบการณ์ที่อ่านข่าวมาเนี่ยจีนยังห่างไกลเรือดำน้ำของสหรัฐเยอะฮะแต่จีนยังมีความเหนือกว่าหลายอย่างสหรัฐหลายอย่างเหมือนกันนะฮะความหมายของผมคือว่ามันตามกันทันได้ครับในบางเรื่องนะฮะบางเรื่องก็อาจยังตามไม่ทันแต่ก็ใกล้เคียงกองเรือดำน้ำของสหรัฐประกอบไปด้วยเรือดำน้ำสี่ชั้นโอไฮโอลอสแอนเจลิสซีวูฟและเวอร์จิเนียพลังนิวเคลียร์ทั้งหมดเรือดำน้ำทั้งหมดมีที่เป็นเขาเรียกว่าติดขีปนาวุธนิวเคลียร์สิบสี่ลำที่เรียกว่า เอส เอส บี เอ็น เนี่ยนี่คือสุดยอดของความน่ากลัวแล้วครับแต่จีนไม่ใช่ด้อยนะครับจีนมีเจ็ดสิบเก้าลำอาจจะมีสิ่งที่ด้อยบ้างแต่ก็ไม่ได้หนีมากนักและกำลังพัฒนาอย่างเร่งรีบได้เร่งร้อนนะฮะให้ทันโดยเฉพาะเรือดำน้ำที่เรียกว่าโจมตีที่เรียกว่าชั้นหยวนคลาสเนี่ยตอนนี้พัฒนาไปไกลมากแล้วที่ไทยซื้อมาหนึ่งลำเนี่ยรุ่นที่เขาใช้ประจำการ เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยถือว่าทันสมัยมากนะครับถึงจะไม่ได้เป็นนิวเคลียร์เพราะเขาไม่จำเป็นต้องเป็นนิวเคลียร์ครับเพราะเขาไม่ได้ไป Blue Navy ครับเขาแค่ลาดตระเวนชายฝั่งดูแลปกป้องประเทศตัวเองดีเซลไฟฟ้าเหลือเฟือครับต่อให้สหรัฐเก่งแค่ไหนนะครับถ้ามาเจอเรือดีเซลไฟฟ้าจำนวนมากแล้วก็อยู่ใกล้ชายฝั่งตัวเองเนี่ยดีเซลไฟฟ้าพอครับฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้คิดจะพัฒนาเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่เป็นเรือดำน้ำโจมตีแต่ผิดกับสหรัฐสหรัฐจะต้องเอาเรือดำน้ำโจมตีเนี่ยมาบุกจีนครับฉะนั้นเขาเลยสร้างสมรรถนะหรือคุณภาพของเรือดำน้ำให้เหนือชั้นกว่าทุกอย่างในโลกนี้ สิ่งที่สหรัฐเหนือกว่าทุกคนในโลกนี้คือเรือดำน้ำครับโดยเฉพาะ เรือดำน้ำโจมตีเร็วห้าสิบสามลำ อันนี้คือไม้ตายเลยครับในการที่จะทำลายกองเรือทั้งหมดของจีนได้เลยครับน่ากลัวจริงๆนะครับ ถ้าจีนไม่สามารถสร้างกองเรือดำน้ำของตัวเอง ให้มาต่อสู้กับ เรือดำน้ำโจมตีของสหรัฐแล้วเนี่ยกองเรือผิวน้ำทั้งหมดไม่มีความหมายอะไร ฉะนั้นมันยันกันด้วยเรือดำน้ำครับ ฉะนั้นจีนก็รู้ครับเขาก็เลยพัฒนาอาวุธ ที่เราไม่ทราบอะไรเลยเพราะว่ามันต้องเป็นความลับสุดยอดนะเรือดำน้ำเนี่ย เขาจะพัฒนาได้ทันสหรัฐไหม โดยเฉพาะ เอส ยี่สิบหก เนี่ยที่ไทยซื้อมาหนึ่งลำเนี่ย เขาจะพัฒนามาทั้งหมดแปดสิบลำครับ เพื่อมาจัดการกับเรือดำน้ำโจมตีเร็วของสหรัฐห้าสิบสามลำแต่ห้าสิบสามลำสหรัฐมาไม่หมดหรอกครับอย่างมากก็มาสิบลำ ดังนั้นสิบลำมาเจอแปดสิบลำของจีนที่เป็นเรือดำน้ำโจมตีมาสู้กันเนี่ยยังไงไม่เหนือกว่าเท่าไหร่หรอกครับ ด้วยจำนวนแล้วก็ด้วยสมรรถนะที่ไม่ไม่ได้ด้อยกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านไงการซ่อมบำรุงการดูแลมันง่ายหน่อยสหรัฐอยู่ไกลบ้านไงคือเรือดำน้ำนิวเคลียร์นี้สิ่งที่ดีที่สุดของมันคือมันไม่ต้องโผล่มาสามเดือนได้ไงแต่เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าเนี่ย มันได้หนึ่งเดือนแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันคงไม่ไปนั่งจมตัวเองอยู่เป็นเดือนๆหรอกครับมันรบกันแค่สิบห้าวันมันก็จบแล้ว <laughs> ไม่ต้องอยู่ตั้งนานน่ะแต่ไว้ซุ่มโจมตีเหมือน sniper เนี่ยมันต้องอยู่กันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับเรือดำน้ำมันเป็นยังไงแต่ว่านี่แหละครับคืออาวุธลับที่น่ากลัวที่สุดของจีนและของสหรัฐที่เรายังไม่ทราบรายละเอียดมากนักเดี๋ยวจะค้นคว้ามาคุยครับเพราะตอนนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย most advanced submarine เนี่ยมันก็มี ของรัสเซียครับไต้ฝุ่นคลาสแล้วก็ เบโกรอสคลาส ที่เทียบเทียบเป็นระดับโลกเวอร์จิเนียคลาสที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ โอไฮโอคลาสของสหรัฐของจีนยัง ไม่เห็นเลยครับว่าเป็น Advanced Submarine ยังไม่โผล่มาเลยครับ มันก็มีชั้นหยวนนะฮะ ชั้นซ่งนะครับแล้วก็ชั้นหมิงทีนี้สิ่งที่อยากจะบอกว่าในทางเทคนิคเรือดำน้ำจีนยังไม่ยังไม่สามารถเทียบชั้น most advanced ได้เลยยังเทียบกับสหรัฐไม่ได้เลยแต่ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูการพัฒนาเรือดำน้ำที่เขาอาจจะประกาศออกมาให้เราทราบว่าเขาพัฒนาถึงขั้นไหนและที่ผมเห็นคือ เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยค่อนข้างจะเร็วและพัฒนาอย่างอย่างก้าวกระโดดมากรุ่นที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นรุ่นพื้นฐานธรรมดานะที่ประเทศไทยซื้อมาแต่มันมีรุ่น Advanced ของเขาที่เขาพัฒนาไปไกลแล้วครับติดตามต่อไปครับอาวุธลับจีนสหรัฐ รัสเซียยังมีอีกมากมายที่คุยกันไม่จบไม่สิ้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน